สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูทองทิพย์หรือคุณครูแดงอีกครั้งหนึ่งนะคะ สัปดาห์นี้เรายังเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยประสาทสัมผัสอยู่นะคะลูก ก่อนอื่นเด็กๆยังจำเพลงที่คุณครูสอนไปได้ไหมคะ เพลงตาดูหูฟัง ถ้าเด็กๆจำได้ เตรียมร้องพร้อมๆกับคุณครูและทำท่าทางประกอบด้วยนะคะ 1 2 3
เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู เรามีตาไว้ดู เรามีหูไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู
เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูแดงก็มีสิ่งของมาให้เด็กๆดูกัน แล้วให้เด็กๆตอบด้วยนะคะ ว่าถ้าเด็กๆสัมผัสแล้วมันจะรู้สึก แบบไหน ดูค่ะ ชิ้นแรกนะคะ นี่ค่ะ คือตะกร้า ตะกร้าเด็กๆว่าผิวตะกร้าใบนี้ถ้าเด็กๆสัมผัสแล้วเด็กๆจะรู้สึกว่ามันเป็นยังไงคะลูก ถูกต้องค่ะ มันขรุขระนะคะ พื้นผิวมันจะเป็นขรุขระ ของชิ้นต่อไปค่ะลูก ต่อไปนะคะ นี่คือ อะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ นี่คือสำลีนะคะ เด็กๆว่าสำลีเมื่อเด็กๆสัมผัสไปแล้ว มันจะรู้สึกอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ มันจะรู้สึกว่านุ่มค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไป นี่คือ ไม้นะคะ ไม้เมื่อเด็กๆสัมผัส ไปแล้วเด็กๆจะรู้สึกว่ามันเป็นยังไงคะ แข็งถูกต้องค่ะลูก ไปชิ้นสุดท้ายนะคะ เด็กดูให้ดีๆนะคะ นี่คือ น้ำแข็งค่ะ ถูกต้องค่ะ เมื่อเด็กๆสัมผัสมันแล้ว เด็กๆจะรู้สึกยังไงคะ ถูกต้องค่ะ จะรู้สึกว่ามันเย็นมากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ ความรู้สึกของเด็กก็ได้รู้แล้ว ทีนี้เรามาทำใบงานกันนะคะ เขาบอกว่าผิวสัมผัส สิ่งต่างๆเป็นอย่างไร เขาบอกให้เด็กๆระบายสีภาพที่ให้ความรู้สึกเหมือนภาพที่กำหนด เด็กๆดูภาพที่กำหนดให้นะคะ ภาพแรกก็คือลูกหมีค่ะ ตุ๊กตาหมีตัวนี้ค่ะ แล้วเด็กๆดูภาพถัดมานะคะ ที่คุณครูชี้นี่นะคะลูก อันนี้คือผ้าห่ม ผ้าห่ม เด็กๆว่าผ้าห่มมันจะให้ความรู้สึกยังไงคะลูก ถูกต้องค่ะ มันจะให้ความรู้สึกนุ่ม ต่อไปเป็นภาพเก้าอี้ค่ะ ภาพเก้าอี้ เก้าอี้จะให้ความรู้สึกยังไงคะลูก รู้สึกว่ามันแข็งใช่ไหมคะ ฉะนั้น เด็กๆว่าลูกหมีตุ๊กตาหมีตัวเนี้ย มันจะให้ความรู้สึกยังไงคะ นุ่มถูกต้องค่ะ แล้ว มันเหมือนกับ เราสัมผัสผ้าห่มหรือสัมผัสเก้าอี้คะ ถูกต้องค่ะ เหมือนเราสัมผัสผ้าห่มค่ะ ฉะนั้นเด็กๆก็ระบายสีผ้าห่มเลยค่ะ นี่คุณครูแดงระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเด็กๆดูภาพต่อมานะคะ คือภาพ ก้อนหินค่ะ ก้อนหินนี้ถ้าเด็กๆจับก้อนหินเด็กๆจะรู้สึกยังไงคะลูก รู้สึกว่ามันแข็งมากเลยใช่ไหมคะ และเด็กๆดูภาพในช่องสี่เหลี่ยมถัดมา มันเป็นภาพไหมพรม ไหมพรม เมื่อเด็กๆจับไหมพรมเด็กๆจะรู้สึกว่ามันเป็นยังไงคะลูก นุ่มใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ มันรู้สึกว่านุ่มค่ะ แล้วภาพต่อมาก็เป็นภาพ ไม้ค่ะ ถ้าเด็กๆสัมผัสหรือว่าจับไปที่ไม้เด็กๆจะรู้สึกอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ มันแข็งค่ะ ฉะนั้นภาพนี้ เด็กๆจะต้องระบายสีอะไรคะลูก ถูกต้องค่ะ ต้องระบายสี ท่อนไม้นะคะ เพราะว่าท่อนไม้มันแข็งเหมือนกับ ก้อนหินเลยค่ะอ้าว ทีนี้เด็กๆดูภาพต่อมา เด็กเห็นไหมคะ นี่คือก้อนน้ำแข็งนะคะ มีก้อนน้ำแข็งนะคะ ก้อนน้ำแข็งจะทำให้เรารู้สึกยังไงคะลูก เมื่อเราจับมันเข้าไป ถูกต้องค่ะ มันจะรู้สึกว่าเย็นใช่ไหมคะ และทีนี้ลูกมาดูภาพในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เป็นภาพถ้วย กาแฟกำลังร้อนเลย อันนี้ภาพถ้วยกาแฟร้อนๆนะคะ ถ้าเราจับเข้าไปมันก็จะรู้สึก ร้อนถูกต้องค่ะ แต่ว่าเด็กๆไม่ควรไปจับนะคะ เพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้ เด็กๆดูภาพต่อมาค่ะ เป็นภาพไอศครีมค่ะลูก ไอศครีม ทำให้เรารู้สึกยังไงคะ ถูกต้องค่ะเย็นค่ะ ฉะนั้นภาพไหนที่ให้ความรู้สึกเหมือนน้ำแข็งคะ ระหว่างภาพ กาแฟกับไอศครีม ถูกต้องค่ะ ภาพไอศครีม เด็กๆก็ระบายสีภาพไอศครีมลงไป ต่อมาค่ะ ภาพสุดท้ายค่ะ เป็นกาน้ำร้อนกำลังเดือดเลยค่ะ ก็คงจะร้อนมากเลยนะคะ ดูจากภาพแล้ว ทีนี้เด็กมาดูภาพถัดมาค่ะ เป็นภาพเทียนที่จุดอยู่ เทียนจะให้ความรู้สึกยังไงคะลูก ร้อนถูกต้องค่ะ ต่อไป อีกภาพหนึ่งเป็นภาพน้ำแข็งใสค่ะลูก น้ำแข็งใส เมื่อเด็กๆทานเข้าไปเด็กๆจะรู้สึกยังไงคะ ถูกต้องค่ะลูก มันจะรู้สึกเย็นแล้วก็สดชื่นใช่ไหมคะ ฉะนั้น ข้อนี้ภาพไหนให้ความรู้สึกเหมือนกาน้ำร้อน ระหว่างเทียนกับน้ำแข็งใส ถูกต้องค่ะลูก ต้องเป็นเทียนเด็กๆก็ระบายสีเทียนลงไปค่ะ เป็นยังไงบ้างคะลูกทำใบงาน เสร็จแล้ว เด็กๆก็ควรจะไปล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วสัปดาห์นี้คุณครูแดง ก็พบกับเด็กๆแค่นี้นะคะ แต่ว่าเด็กๆอย่าลืมนะคะ ช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์โควิดกำลังแพร่ระบาด เด็กๆไม่ควรออกไปจาก บ้าน ควรจะอยู่ในบ้าน แล้วก็หมั่นล้างมือ ถ้าเด็กๆจำเป็นต้องออกนอกบ้านจริงๆ เด็กๆควรสวมใส่แมส และระวังรักษา ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ